ปากเอ้ยมาก่อนต้นนี้อีหลี
ไปอีกแล้วบ่ไปหาเราบ่
อุ้ยไปได้หรอก
ไปหาเราติ
เสียเจ้าเนี่ยมันมาหันเนาะ
อืมเสียจั่งใดอยู่นำกัน
หาแล้วหาแล้ว ใส่ไต่ต้นรถป่ะวะ โป้ยคู่แล้วเรามาใส่มันกระโจมอะ
โอ้
เปิดวัดติดอีกแล้ว
กระโจมเอาไว้ไสเด้อ
มันโล่เลย โอ้คือเปิดวัดติด
อ้อคือทรงใส่ยากแท้
อ่าเนี่ย
นกเขาสว่าหลายอยู่ดอกวะ บ่ได้ล้อมันขันนะ
บินหาสแตกยัง ปากนี่ ละเดี๋ยวเขาจะมาเขาเปิดลำโพงนะ ไม่ต้องทายเห็นกันนะ
อื้อหือตัวสองหลักเลยสองคน อู้
อาจารย์ติงลี่ดังเนาะอาจารย์ติงลี่
ไปไป
เขาในปักขึ้นอยู่ดิ
โอ้เสือกยาวแต่ว่ารัก
เอาขึ้นไปทางนั้น
<laughs> สิมาหาบักอ้างเราอยู่พี้เด้อ
อยู่รถปะ
อืม โอ้ฉันไปนั่งโจโคอยู่หั่นนกไสสิมาลง โอ้ยกวนอีหลีพ่อใหญ่ห่า
ปากแบบ มาต้องก็ได้ซั่น เรียนกล้องฮอดส่ำนี้ เอาฮอดส่ำนี้ ตัดออกมายาวๆเลย มันสิติดบ่เจ้าว่า ปักแบบนี้
บอกผมตอนนกนะครับ ตอนนกที่คณะ
เดี๋ยว
ตอนนกครับ
บ่
อยู่ข้างหน้าพ่อพ่ออยู่เงี้ยหน้า
โอ้
ผม โอ้ยไปแล้ว ว่าสิไปทำบุญบ่ ว่าผมต่อไว้อยู่ดินไปรถผมเป็นหยังเหรอครับ
อ้อ เดี๋ยว
ผมต่อที่เต้อยู่ นั่งที่ เดี๋ยวช่วยเดี๋ยว
มันมันลงมาอยู่บ่คือต่อต่ำ
ครับเห็นมันอันนี้อยู่มันมามันหันอยู่ครับยังมันสิลงมาบ่
อืม
ต่อบุญครับ
โอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น โอ้ยย่านแหล้วพี่น้องเอ้ย แหล้วมาพอดีครับนกป่ามันบ่ย่านแหล้วที่ครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ติดคอพับครับ แล้วมาพอดีครับพี่น้องผุนอยู่ไกลๆผุน มังกรบ่คู่เลยครับ ผุนครับยังแนมอยู่ครับนั่น มังกรเห็นแล้วครับพี่น้องพี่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  โอ้เหลียวทั้งฟ้าไปครับ ไปไป ครับเอียงแล้วครับ โอ้ยพี่น้องเดี๋ยวเราจะเก็บนกกันครับ